โอ
ไอโอ้ไอ้เหี้ย
้ เหี้ย
เออ
เหี้ย มึงก็เกิน
โอ้กูจะตายแล้วโอ้กูจะตายแล้ว
โอ้
โอ้มันยิงกู
ทรายกูกรีดเลย เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเข้ามาด้วยกันวะ
มาด้วยกันว่ะ
มาด้วยกันวะโอ๊ค
それでは
โอเคแน่พวก
เอาไงเดี๋ยววะ
参りましょう。
เล่นกันรีเบิร์ก็จะอย่างเงี้ยแหละเจอแต่เฮียอะไรก็ไม่รู้ช่างวัน
เฮ้ยตกไปเถอะ
แน่ดูไอ้น้อง โอ้
นี่เออนี่คือ <laughs> นี่คือสิ่งที่กูจะเจอใช่ไหมโอ้โหแม่งตัวเดียวกันแถมแม่งยังกิวเดียวกันเอ้ยชื่อเหมือนกันเปล่าวะเอ้ยต่างแค่ตัวหนึ่ง
โห มึงดูเวลรีเบิร์มันดิ
เฮ้ยโอ๊คต่างชื่อต่างแค่ตัวเดียวเองว่ะเอาไงด้วยเหี้ย
เฮ้ยแต่ไอ้พวกนี้มันไอ้นี่นะไอ้ มัน AFK อ่ะมันเหมือนกับว่าปล่อยบอทเล่นเฉยๆอ่ะมันก็สบายอยู่แต่ต้องยิงเอาไกลๆอ่ะไม่งั้นเข้าไปเจ็บตัวได้เพราะแม่งตีโคตรแรง
นักกูปล่อยฟันแนว
แค่บอกไว้อะนะ
โอ้ขนาดนั้นเลยนิวกันดัม นิวกันดัมมาตาชนะ
ดูเรื่องมันดิ
どうやら最後まで
ปล่อยบอดไก่เฮีย
剣を収めるつもりはないのですね。
มันปล่อยบอทอยู่มันปล่อยบอทอยู่
นี่คือเรียกปล่อยบอดเลยอย่างเงี้ย
ใช่ใช่เขาเรียกว่าปล่อยบอทไว้อย่างเงี้ย ถ้ามันเข้ามาจริงๆมันเข้ามาหามึงใกล้ๆเลยไอ้เหี้ย
เข้ามาจูบหน้ากูเลย
อืม มึงฟันแนวไกลๆไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแรงแรง
แรงดิเฮีย
โอ้มันหมุนด้วยไอ้เหี้ยน่ากลัวจังวะ เฮ้ยไอ้เหี้ยมันหมุนด้วยโอ้ไอ้เหี้ยแม่งน่ากลัวว่ะนี่เหรอนี่เหรอความร้ายแรงของหมา มันเรียกเพื่อนด้วย
คือเดีย อืมอย่าเอาเฮ้ยหมาโอ้โอ้คนแรง โอ้
ระวังหน้าหมามันเรียกเพื่อนด้วยอ่ะ
ไปเลยไปเทน
ว้าวว้าว เลือดกูไหลเป็นน้ำเลย เฮ้ยหมาหมาไอ้เหี้ยตกใจหมด
อ้า
โอ้ยโอ้โอ้หมามันขดกูโอ้
อื
เหลือ 54
อุ้ยไม่แคมเฟอร์มาไอ้เหี้ย
เหลือ54เอ้ยแคมเปอร์เป็นตัวทองเลยอะ ไม่ได้แล้วว่ะโอ๊คกูต้องกางมุงแล้ว
กลางกันเลยอ่ะ
กางมุงกูจะรอดไหมเนี่ย
โอ้ ไอ้เหี้ย
เฮ้ยไอ้โดริโชสไปแล้วเออแย่แล้ว
เหี้ย
เฮ้ยแคมเฟอร์ตีไปแล้วอ่ะ
อืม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 
มีปล่อยบอทด้วยเหรอวะเหี้ยเฮ้ยแคมเฟอร์สองตัวเลยโอ๊ค
โคตรเหี้ยเลย
ไอ้เหี้ยทำไมมันน่ากลัวน่ากลัวจังวะไอ้เหี้ย
อันตราย โอ้
ว้าว
ว้า โอ้ยลูกซองไอ้เหี้ยโลกเกือบแตก
โลเป็นน้ำเลยเออ
เราเป็นน้ำแบบน้ำเหี้ยๆเลยอ่ะ
โอเคไม่โดนด้วยกู
อย่ามาใกล้กู โอ้น่ากลัวไอ้เหี้ย
เฮ้ยอะไร Heavy Arm โอ้ Heavy Arm
โอ้ โอ้โอ้โอ้กอกกูจะแตก <laughs> กอกกูจะแตก
โอ้ Heavy Arm เลือด8,000อะโอ๊ก
เย้ยอ่า โอ้
โอ้กูยิง Heavy Arm ตัวเอ้ยไม่ใช่กูยิงแคมเฟอร์ไม่โดน
ไอพี่อาร์มลองตัวเลยเหี้ย
เอ้ยเอ้ยไปแล้ว
ว้ายโอ้โหตายเลยนะ โคตรแรง
เฮ้ยเอ้ยมันสะกิดกูเหรอวะโอ้ หายโอ้ โอ้แรงจริง โอ้โคตรแรงเลย
อืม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 
นี่เดี๋ยวโอ้ โอ้นี่วะตอนที่มึงเจออ่ะ
นั่นแหละน้อง นี่คือสิ่งที่กูต้องเจอ
โอ้ โอ้ โอ้
<laughs>
กูจะตายแล้ว
โอ้
เฮ้ยเฮ้ยอติแต่ใครวะเอ้ย โอ้ โห
ไม่ แก ชาร์จดาบแล้วก็ฟันเลย <laughs> โว้ยกูจะอ้วกไอ้เหี้ย ด้วยรีเบิร์ดไอ้พวกมันปลดขั้นสี่ขั้นห้าห้าดาวทุกตัวเลยนะเว้ยน่ะ
戦いは終わりましたのね。
ขนาดนั้นเลยวะ
ด้วย เออ เห็นปะ
น่ากลัวจริงเวลรีเบิร์ด
เดี๋ยวกูกลับเดี๋ยวเล่นเล่นอะไรเล่นฮาฮาหนึ่งหนึ่งนะ
ไม่รู้เลยเล่นเล่นหมดได้หมดอ่ะ
<coughs>
เฮ้ยกูไม่ได้เจอไอ้พวกนานแล้วอะโอ๊คมึงอยากเห็นเก็บ
เฮ้ย
เฮ้ย
ทีเดือนนะ
ได้ดีเหี้ย
เฮ้ย
ไอ้โด
เออได้
โด
นะ ได้
นกอ้วนเป็ดอ้วนขั้นสี่ให้นะน้อง
นะเอาแล้วอ่ะ
เป็ดอ้วนขั้นสี่
เอาอยู่ที่
เออ
ขั้นสี่ว่ะเอาอ่ะ
หลายแรงว่ะกูเจอมาแล้วหลายแรง
โคตรร้ายอ่ะไอ้พวกโดนมาสามขั้นเลยเหี้ย
ไอ้เหี้ยอยากชิมอ่ะ
<coughs> ไอ้นี่กูเขาเรียกว่าให้มันทดลองไงมันจะได้แบบมันปรับใช้เออ
ชิมเลย อ๋อ เหี้ย
เขาไม่เรียกว่าไปลองเขาเรียกไปชิมไหมน้อง
ชิม
ไม่ได้
เลียเลยมั้ยเลียเลยไปเลีย
ไม่ได้ไปโดนกระทืบนะไปชิม
ชิมโคตรเหี้ย
โคตรแซ่บอะบอกเลยโคตรแซ่บไปน้อง
ไปชิมไง ตอนนี้ไอ้อาร์มไก่เว็บยังไม่รู้เลยว่ากูปลดอะไรเฮียตอนนี้ก็เงียบๆกันไว้ก่อน
<coughs> เออเพราะมันไปก่อนอะนะมันไปก่อนก็เลยไม่รู้เรื่องอะนะ
พี่เซ็นของไหม ไม่มีของบ้างหรอก
อะไรนะ
เซ็นพี่เซ็น
อ่ามา
ไอ้ต้องดอกนะ
ไปโดนปิดมาไปก่อนไว้เฮียมึงเลิกงานแล้วค่อยว่ากันสัส
เออ
หรือมึงอยู่ดึกเนี่ย
หายไปแล้วมั้ง
เหี้ย ปิดไมค์ก็คือหายเลยเฮีย
บอกว่าปิดไมค์ไม่ใช่ออกกลุ่มมาแล้วเหรอ
เออ โคตรร้ายเลยวะ
โอ้แย่ว่ะ
และรหัสที่นี่คนขับ super limited มีสามคนแต่กูไม่มีตัวหุ่น super limited สักตัว
เอาคนขับเป็ดอ้วนมาไม่มีหุ่นนะ
เออ นี
เอ้ย
่
KF นี่คืออะไรวะ
<laughs> อะไรวะเคมเหรออืมคาเมเลเดอร์ เฮีย เนี่ยแบบเปิดมา
เอาหลุดเกม <laughs> หลุดเกมเหี้ย
ใครรู้แล้วมึงเหรอ
กูหลุดเกมเหี้ย
ไอ้เอ้ยเร็วๆไอ้ตัว
กำลังเข้า
ทันอยู่ไอ้
เย้ยเหี้ยหน้าจอแบบเด้งออกไปหน้าโปรแกรมเลย
เหี้ย แต่ถ้าอย่างตอน เริ่มเกมเริ่มเกมมาหาที่โล่งๆแบบมึงคิดว่าตัวไหนมันอะอย่างกอดกันดั้มก็ได้ถ้ามึงคิดว่ามันจะเข้าใกล้มึงมึงก็สาดไอ้นั่นไปเลยอะแล้วมึงก็ยิงเอาแต่ให้มึงอะ
アムロ、行きます。
save บ้องไว้ save บ้องไว้จนกว่ามันใกล้จะหมดเว้ยถ้ามันเหลือต่ำกว่า10หรือว่าแบบประมาณ20ก็ได้ละต่ำจาก20ลงไปอะแบบเวลาเหลือ20ปุ๊บจะปล่อยเลยก็ได้อย่างงี้
เออเออกูมาละกูโหลดยังกูโหลดยัง
เพราะว่าถ้ารีบปล่อย มันจะแย่ยัง
อยู่เด้งหลุดออกมาเลยตกใจหมดเลยเหี้ย
โคตรดีเลย
เฮ้ย
นี่เล่นโทรศัพท์เหรอ
ไม่ไม่เอ้ยคอมเล่นเกมเซิร์ฟพังไม่กระตุกเลยนะเว้ยเหี้ยแบบลื่นปื้นเลยหลุดได้ไงวะไอ้เหี้ย
ไปโหลดแล้วโหลดแล้วโหลดแล้ว มาได้ละเต็มละ
เอ้ยคอมระดับแบบเซิร์ฟพังปรับสุดนะเว้ยไอ้เหี้ยได้ไงวะ
โอ้ยเหี้ย
ไอ้เหี้ยงงเลย
攻め込まれる前に出て、
อู้เลือด 7,000
少しでも有利な状況を。
โอ้เลือดเยอะจังเลยอ่ะ
เออนั่นแหละ นะกูปล่อยไปกัดละไอตัวเลือด7,000
เฮ้ยแต่นี่
ในของเราคือตัว5,000แต่7,000กูขัดเองก็ได้
อืม
พวกมึงมึงเอานั่นเลยมึงเอาไอ้บัตเตอร์เลย ไอ้พวกก๊อตมันจะไปจับมึงอ่ะ
โอ้ยเหี้ยปิวเลย
เฮ้ยก๊อตเปิดขั้นด้วยวะ
ทำไมก๊อฟมันตามกูวะ มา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  โอ้ยเหี้ยทะลุมาโดนกูเลย
เรือ2,000เป๊ะเลยคนเฮีย
โอ้ยปล่อยบ้องไม่ทันไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งยิงกูล้มเลยเสีย
เสียวะ
แม่งยิงกูล้มเลยน้องยิงล้มเลย
อืมอืม
อืมเฮ้ยทำไมมีคนลุมกูวะหุ่นกูไม่โหดขนาดนั้นหรอก โอ้
เอ้ยพวกกูหนีหิว <laughs>
โกเมนอามาไน
โอ้ยเฮียหลังกู
ยืนทำไมอ้าวเฮียไม่โดน แปะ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 เฮ้ยเสียงปืนกูหายจริงก็เนี่ย <laughs> เออ
เฮีย
เออเออเอออะไรวะเฮ้ยนิวนิว
แต่เลยเมีย นิวเฮีย
โอ้ยโอ้ย
โอ้ย
อะดัมมี่ออกให้หน่อย
ได้ได้ได้
อืมเฮ้ยกดตีเซกูแย่แล้วอ้าวล้มก่อนว่ะโทษที
อุ้ยเดี๋ยวเราถีบมาเฮีย มาตามกู
บ๊ายบายโชคดีนะ เฮ้ยเขาขยันปล่อยจริงวะ
โอ้
ขยันปล่อยยังเลยอ่ะเฮ้ย
แตก
โอ้ไม่โดนเยี่ยม โอ้
โอ้
ได้ดิ นิวกันดั้มเหรอ
อ่า
นิวกันดั้มเหรอนิวกันดั้ม เฮ้ยอะไรวะ ดัมมี่แก
อุ้ยดัมมี่เต็มหน้ากูเลยพวกเราจะแพ้ ตาย
กันก็ไม่อยู่หรอกกันก็ไม่อยู่หรอกนะโอ้ยตัวอะไรแกโอ้
เฮ้ยเลกาซี่
เลกาซี่มันทำไมอ่ะหลบ <laughs> ล้มเลยหงายเลย
จับมันเลย
อืม เฮ้ยอะไรอีกอะตัวอะไรเนี่ย
โอ้ย
อะไรอะนาทีไม่ตายเหรอ
จับแล้วกูจับมันอยู่กูจับมันอยู่
อืม
อ้า
โอ้
ลงมานี่ไอ้สัส อืมอืม
โอ้โอ้
ไอ้พวกนี้ หนีเลยหนีเลยหนีเลย
โอ้ยโอ้หนีไม่ทันวะ
กูยื้ออยู่ไม่เป็นไร
งั้นก็นี่เลยละกัน ไหนหน้าที่บอมานี่มานี่
ไปเลยเนาะ
<laughs> อืมยิงคู่ยิงคู่ไม่รู้โดนเปล่า ทำไมมันตามแต่มึงวะโอ๊ก
มันเอากูมันเอากู
โอ้ตามแต่มึงแล้ว
กูจะตาย
โอ๊กโอ๊ก พยายามหนีเข้าไว้เพื่อน
อุ้ย
โอ้โหแม่ง
โอ้
<laughs> แม่งอะ
สวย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 
รู้ว่าแม่งกันนี่ เอาโดดขึ้นมาเออโดดขึ้นมาก็เฮ้ย ควอนต้า ยิงผิดตัวโอ้ยิงผิดตัว
ที่หมาแล้วดิวเฮีย อุ้ยอุ้ยอุ้ยกอกกูจะตาย โอ้กูแย่ละ
โอ๊ก
เอาให้ได้เอาให้ได้เอาให้ได้
รอโลไม่มาแล้ววะ
กูอะไรกูสวมโลกกูอยู่กูสวมโลกกูอยู่
โอ้โอ้โอ้ โอ้กูจะตายแล้วโอ้
โอ้
<laughs> กูจะตายแล้ว โอ้มันยิงกู โอ้โห
ดานี้
นิวตัวนี้ด้วย
โอ้ ว้าว กูกรีดเลย
นิ่งเลย
いいのですよ。
ไอ้เหี้ย
โอ้โห30ตัวหนึ่งกับหนึ่งตัวหนึ่งว่ะ
อ๋อ ไอ้นี่ว่ะกูติดอันดับ21ของไอ้อาริออสนี่ว่ะ
เหรอวะ
เออคนมันไม่ค่อยเล่นไอ้เหี้ย
ตัวไม่ค่อยเล่นปิดง่าย
กดละ ปิดง่าย ปิดง่ายติดง่ายบิดง่ายสบายดี
คอมที่สามารถเล่นไซเบอร์พังปรับสุดได้
ก็เหี้ย
แต่ emulator กับหลุด
สุดเลย
ตามที่ไซเบอร์พังไอ้อะทั้งฝนตกทั้งอะไรทั้งปืนทั้งศัตรูไอ้เหี้ยวุบแวบไปหมดไอ้เหี้ยแสงสี <laughs> ตามไปที่กระดำเนี่ยแค่ด้านโหลดเฉยๆยังหลุดเลย
โทษดีอะ Rocket Engine Wow
ไอ้เหี้ยงงเลย
อืม
ในขณะที่เกมปรับสุดเล่นได้อะแต่ใช้เอฟจำลองยังหลุดเลยยังงงเลย <coughs> ว่าตัวเดิมไหม เฮ้ยโอ๊ก
ไม่วะ
โดรีโทสเปล่า
โดริโทสเหรอ
เฮ้ยโอ๊กดูชื่อกิวของตัวนั้นดิเดียวกันดั้มอ่ะ
จะติดไอ้เหี้ย
<coughs> ความยุติธรรมว่ะ
มาเลยอะความยุติธรรมแค่ไหนกันเทียวอะ อืมเดี๋ยวกูกาดไอ้
ระวังดัมมี่มันด้วยนะ
เยอะเบียวใครอีคุโย
เดี๋ยวกูจะแย่งสิทธิ์การควบคุมนิวกันดั้มแม่งมา
どうやら最後に
โอ้ย 9,700
手を収めるつもりはないのですが。
โอ้เยอะเลยขนาดนั้น
7,900ไอ้เหี้ยมั่วแล้วกู ไปเลยเมีย
ดัมมี่เยอะโอ้ เฮ้ยดัมมี่มีสองอันเนอะเอ้ย
ดูเรื่องมันดิ
เอ้ยมันปรับพอมันปลดขั้นมาเหรอวะไอ้เหี้ยกูเปลี่ยนเป้าไม่ได้เมื่อกี้
ใช่ปลดขั้นปลดขั้น
โอ้เฮียบ้องว่าวไปแล้ว
มีแต่ต้องเก็บไอ้นี่ก่อนอ่ะอุ้ยเปลี่ยนเป้ากลับไม่ได้ด้วย
โอ้โหแย่เลยมันก็รอเฮ้ยเปลี่ยนได้แล้วเว้ย โอ้โห
หนีแล้วพวก
ไงต้องเอาเดวกันดั้มก่อน
เก็บให้อยู่ เอียวโมกระปุยซับ เรือ5,000
อีกแล้วแม่งเอาใหม่แก
ของกูแตก
ก็กูเวลาต่อไปสินะ โอ้
แต่แล้ว
เสียงปืนหายเลยเว้ย
โอ้ยเฮีย มันตัดการล็อกเป้าด้วยเฮียอย่างเฮียเลย
โอ้โหไม่ตายทีวะ
เออ
นิวกันดั้มมึงจะอึดไปไหนเนี่ยโอ้
มันเปลี่ยนร่างไม่ได้เฮีย
โอ้
แย่เราพวก
เซเว่นซอสป่ะ โอ้เรียบร้อยไม่ใช่เซเว่นซอสดิเรียกว่าฟูลเซเบอร์
เลือด เลือด เซเว่นซอสอะไรเฮีย
無茶をするね。
อู้ยเลือด8,000เฮียห้าดาวห้าดาวชัวร์
นี่กูมาเจออะไรเนี่ย โอ้ นี่กูมาเจออะไรเนี่ยนี่กูเล่นปกติจริงไหมเนี่ยโอ้
โอ้
เฮ้ยกูลงแรงด้วยว่ะโอ้โดนอะไรแกโอ้จะตายแล้วโอ๊ก กูขนาดนั้นเลยเหรอ
อันตราย
เฮ้ยกูขนาดนั้นเลยเออแล้วตัวฟันเนี่ย
โอ้ยเหี้ยตาย
อ่าฮะนิ่งเลยน้อง อ้อเรียบร้อย โอ้
อุ้ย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  อุ้ย อย่า
ไอ้
โอ
ไอโอ้ไอ้เหี้ย
้ เหี้ย
เออ
เหี้ย มึงก็เกิน ห้าดาวชัวร์เลยเฮียเจ็ดดาบอะ ไม่วะ
<laughs> นิ่งเลย
เหี้ยเอ้ย นี่กูแรงต่ำนะเนี่ยโอเปริเวอร์38โอ้โหห้าดาวจริงด้วย ไอ้พวกห้าดาวทุกตัวเลยมึงดูดิ
มันดองเวลมาเล่นกับเราแล้วโอ๊ครู้ป่ะ
โคตรเด็กขี้ยเลยไอ้สัส
มันดองเวลมารังแกเราเลยเว้ย
โอ้ยเอ้ย